สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่สี่ห้าเก้านะครับมีพระสวยๆยี่สิบสองรายการมานำเสนอนะครับยี่สิบรายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเป็นรายการพิเศษสองรายการนะครับยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวเราฟังท้ายคลิปนะครับ ตอนรับฟังคลิปชมคลิปกันนี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรปึ้งเข้าไปนะครับไลน์ชื่อหมูนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่งเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไร้แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ พี่กิติศักดิ์ชื่นชมนะครับอยู่จังหวัดนครปฐม ถ้าดูคลิปอยู่ผ่านมาดูคลิปนะครับหรือท่านใดรู้จักนะครับช่วยติดต่อกับผมด้วยนะครับเริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่สี่ห้าเก้าเลยนะครับ เป็นพระปกโพนะครับเจ้าของเขาสิ่งมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับด้านหลังมีเหมือนจะเขียนตอกอะไรไว้นะวคงนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนครับ นี่นะครับเป็นรายการที่หนึ่งนะครับบคงย่อมาจากอะไรเนี่ย ว้ายภาพแล้วไงมั้งเนี่ยนี่นะครับรายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับเป็นรายการที่สองนะครับ นี่พระเหมือนมีชำรุดไหมเนี่ยผมดูนะครับ พระนี้มีหักกลางนะครับผมดูว่ามีหักกลางนะครับ ชำรุดนะครับหักกลางเลยนะครับ เราบอกกันตรงๆนะครับเป็นรายการที่สองนะครับ หักนี่เลยนะครับหักนี่เลย เขาต่อกาวไว้นะครับ รายการที่สาม เป็นพระ วัดเกตนะครับเนื้อผงนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเหมือนเดิมนะครับนี่ เป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ เป็นพระเนื้อผง สมเด็จนะครับพิมพ์คล้ายๆเผ่านะครับคล้ายๆพิมพ์สมเด็จอกล่องนะครับของเผ่าศรียานนท์นะครับเป็นรายการที่สี่นะครับนี่ รายการที่สี่ รายการที่ห้า เป็นพระปกนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับเป็นปกพิมพ์แปลกดีนะครับเลี่ยมพลาสติกโบราณเก่าเลยนะครับเป็นรายการที่ห้านะครับ เป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่หก เป็น พญานาคนะครับกินหางนะครับมีสี่หัวนะครับเลี่ยมพลาสติกโบราณเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับเลี่ยมสวยดีนะครับนี่ รายการที่เจ็ด เป็นพระรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ เป็นพระเนื้อหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ด รายการที่แปด เป็นพระร่วงยืนเนื้อดินนะครับ นี่นะครับเป็นพระกุ แน่นอนนะครับเป็นเนื้อดินนะครับเป็นพระร่วงหลังรางปืนเป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้า เป็นพระพิมพ์คล้ายๆพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับองค์เล็กนะครับจะเป็นเนื้อดินเผานะครับ ผมไม่ทราบที่มานะครับผมไม่เคยเห็นนะครับแบบนี้แต่องค์เล็กดีนะครับ เป็นพระเนื้อดินเผานะครับรายการที่สิบ เป็นพระพิมพ์ นางนะครับ มีฐานอยู่ด้านล่างเป็นทรงเอกลักษณ์นะครับแต่ผมไม่รู้จักนะครับ ได้มายังไงผมว่าไลฟ์ไปอย่างนั้นเลยนะครับเป็นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ด เป็นรูปหล่อนะครับ เป็นพระหลุดจองนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อปั๊มก้นหนูนะครับ ก้นวงเดือนนะครับ เขย่ามีกิ่งหรือเปล่า เขย่าไม่มีกิ่งนะครับไม่มีกิ่งนะครับ เป็นรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบสองก็เป็นพระหลุดจองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ วังไอ้นี่นะครับ สังปากงามนะครับ ฉะเชิงเทรานะครับนี่เป็นเหรียญอัปปาก้านะครับเลี่ยมพลาสติกโบราณนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระขุนแผนนะครับ ขี่กุมารนะครับเป็นเนื้อดินนะครับด้านหลังมียันแบบนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เป็นรายการที่สิบสามนะครับ ขุนแผนขี่กุมารนะครับ หลังยันนะครับ รายการที่สิบสี่ ก็เป็นพระพิมพ์นางนะครับ เนื้อดินนะครับ คล้ายๆนะครับผิดถูกก็ขออภัยนะบอกเป็นไกด์ไลน์นะผมว่าคล้ายๆวัดดาวเสด็จนะครับ คล้ายๆนางดาวเสด็จนะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับผิดถูกขออภัยนะครับ ผมดูเองนะครับ รายการที่สิบห้า เป็นพระ ยืนนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนคล้ายๆลีลาคล้ายๆศิวลีนะครับแต่สภาพผ่านการใช้นะครับรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบหก เป็นพระพิมพ์แม่ชีบุญเรือนนะครับแต่ถึงไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ ไม่มีความรู้นะครับแต่รู้ว่าพระพิมพ์นี้เป็น พระพุทโธน้อยแม่ชีนะครับ ถึงไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบเจ็ด นี่ก็เป็นพระเนื้อดินนะครับพิมพ์ทรงแปลกดีนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ ออกใบลานใบลานนิดๆนะครับแต่ภาพผ่านการใช้นะครับแต่พิมพ์แปลกนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับ นี่นะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปด เป็นพระนางพญานะครับเนื้อออกเขียวนิดๆนะครับ เป็นพิมพ์อกนูนเล็กนะครับรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้า เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับรศสองร้อยหรือว่าประมาณปีสองห้านะครับ วัดช้างให้นะครับปีสองห้านะครับนี่นะครับ เป็นทองแดงลมดำนะครับเป็นรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเป็นพิมพ์เตารีดหล่อทองเหลืองนะครับ ด้านหลังเขียนว่า วัดรอนพัทลุงนะครับศูนย์เก้านะครับ นี่นะครับ นี่เป็นพระลูกจองนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ ครบยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นตะกรุดนะครับดอกเล็กนะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับ ในในพลาสติกนี้มีอยู่ หกดอกนะครับ ไหมเป็นสีแดงแต่จางแล้วผมเดานะว่าเป็นครูบาวังนะครับอันนี้ผมเอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ส่วนรายการที่ยี่สิบสอง เป็นผ้าโมคคลาเนื้อชินนะครับเลี่ยมพลาสติกโบราณมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบยี่สิบสองรายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ